ตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมเทพมังกรไฟต์เตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์กว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หนึ่งชัยวัฒน์ครับ
อยู่ที่อุบล
ครับผม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
เด่นพยัคฆ์พวกพี่ๆเพื่อนๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
ยี่สิบสองยังยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอน้ำตาเดือด
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับผม ศึกษาแล้วครับ
เขาเป็นสไตล์
มวยเข่าเหมือนกันครับ
เขาเหมือนกันเลย แล้วเรามีอาวุธอื่นเสริมไหมนอกจากเขา
มีครับ
อ๋อมีมาแน่นอน
ครับผม
อืม แล้ว ล่าสุดเราต่อยไว้กับใคร
อ่าเพชรมนตรีครับ
ที่
รังสิตครับ
ไปนั้นเป็นไง
ชนะครับ
เคยชนะมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ครับผม เป็ดร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
เรายี่สิบเจ็ดนี่ต่อเรายี่สิบหกใช่ไหมเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับผม สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับผม
ร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะค่ายมาเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
สองกิโลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ร้อยไฟครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
อ๋อเด็กอุบลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวอุบลกำลังใจให้ผมด้วยครับสู้เต็มที่ครับ
มัน อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ โอเค